กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องกระทำทารุณสัตว์ สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้ชีวิตคนเนี่ยนะทำไมเดี๋ยวนี้โหดร้ายกรณีที่สุนัขหาว่าสุนัขไปกัดไก่
ค่ะ
แล้วตีสุนัขให้จนตายเลย
อืม
ไอ้ตีตายเนี่ยมันไม่เป็นไรครับนะครับสมมุติถ้าบางคนยังไม่เข้าใจว่าเอ้มันตายแล้วก็จบมันไม่จบครับคือก่อนที่มันจะตายเขาเรียกกระทำการทารุณอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าสุนัขมันเดินเข้ามาแล้วเราโกรธมันเรายิงโป้งเดียวตายเนี่ยมันไม่ใช่ทารุณสัตว์
ค่ะ
นึกออกนะฮะไม่ใช่ทารุณสัตว์แต่ตีมันจนมันเดี้ยงมันล้มแล้วไปเอาไม้ท่อนใหม่มาตีเนี่ยเป็นการการทำทารุณสัตว์แล้วหาว่าสุนัขนี่ไปกัดไก่ผมจริงๆแล้วสุนัขกับไก่มันก็ไม่ได้กัดกันแล้วปรากฏไปตรวจซากไก่แล้วก็ไม่มีผมต้องบอกว่าสังคมมันเปลี่ยนจริงๆโลกมันเปลี่ยนและคนที่ไปทำนั้นไม่ใช่เด็กนะผู้ใหญ่อะ
ค่ะ
มันเลยหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงจิตใจโหดร้ายขนาดนั้นแล้วพอตำรวจจับไปก็ยังเถียงอีกตัวภรรยาก็สมคบคิดกันเถียงเลยน่าจะจับภรรยามาดำเนินคดีด้วยนะเป็นผู้จ้างวานใช้
ค่ะ
แต่ว่ามันเรื่องเรื่องมันไม่ใหญ่มากผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกครับแต่จริงๆเนี่ยเพราะภรรยามาฟ้องสามีว่าหมาสุนัขนี่ไปกัดไก่ถ้าพอสามีไปตีก็ยืนดูไม่ห้ามก็น่าจะเป็นการสมคบกันกระทำความผิดได้นะครับก็ฝากเป็นข้อคิดไว้ว่าจริงๆแล้วความเมตตาปราณีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค้ำจุนโลกนะแต่ถ้าเราคิดอย่างนี้บ่อยๆสังคมจะอยู่ไม่ได้ครับฝากข้อคิดไว้แค่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ท่านแรกเริ่มที่คุณวิทยวัฒน์ค่ะอาจารย์เขาบอกว่า เอ่อ กรณีที่ต้องไปเป็นพยานในคดีอาญา แต่ว่าตอนนี้รู้สึกไม่
ครับ
ไม่สะดวกใจแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะถอนตัวเนี่ยถามว่าได้ไหมคะอาจารย์
อืมพยานในคดียาที่พนักงานอัยการเรียกไปหรือจำเลยเรียกไปล่ะครับอันนี้
อืม
ต้องดูนิด
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นพยานที่พนักงานอัยการเรียกไปแสดงว่าท่านเคยให้การกับพนักงานสอบสวนก็ควรจะไปนะครับจำได้หรือไม่ได้ก็บอกไว้ว่าจำได้หรือจำไม่ได้นะครับเท่านั้นเองแต่ถ้าตัวจำเลยเขาเรียกไปเราไม่ไปก็ได้เราปฏิเสธได้แต่ถ้าเคยให้การชั้นตำรวจไปแล้วเนี่ยมันต้องไปไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นขัดหมายศาลหรือถ้าจำเลยเขาเรียกไปก็ไปแล้วจะไปตอบหรือไม่ตอบก็บอกก็จำไม่ได้ก็ก็เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณวิทยาเขามีอาชีพเป็นช่างถ่ายรูปนะคะ เขาบอกว่ามีคนมาแนะนำเขาบอกว่าเวลาไปถ่ายตามงานสาธารณะต่างๆเนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้มีกฎหมาย เพราะฉะนั้นจะต้องขออนุญาตคนที่อยู่ในงานจะไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศเลยเนี่ยไม่ได้เขาถามว่าจริงเหรอคะอาจารย์
ไม่จริงนะครับคือถ่ายรูปนะถ่ายรูปทั่วไปเนี่ยนะคน
ค่ะ
ถ่ายแล้วไม่ได้เอามาโพสต์ต่างหากเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำภาพทำข่าวนะครับแต่ว่าถ้าไปเจาะจงถ่ายเห็นคนนี้สวยมากเลยโอ้โหใส่กระโปรงสั้นถ่ายชั่วแล้วเอามาโพสต์นี่นั่นแหละครับจะติดคุกครับ
ค่ะ อ๋อนะ ส่วนท่านต่อไปคุณเดี่ยว คุณเดี่ยวฝากมาสองคำถามค่ะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาโดนใบสั่งหลายใบอยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์ ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้อยากจะทราบว่าการโดนใบสั่งหลายๆใบ สมมติว่าอาจจะยังไม่ได้มีมีเวลาไปจ่ายให้เรียบร้อยเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะอาจารย์
ยังล่ะครับคือปกติเนี่ยเขาจะออกหมายเรียกนะครับแต่ตอนนี้ยังเพราะว่าศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยตัดสินว่าใบสั่งที่ออกเนี่ยไม่ชอบใช้ถ่ายภาพไม่ชอบก็ต้องรอให้ศาลปกครองสูงสุดตัดสินซึ่งก็ก็รอไปก่อนได้ตอนนี้แต่ถ้าศาลปกครองสูงสุดบอกว่าใบสั่งนั้นออกโดยชอบก็ค่อยไปจ่ายแต่ถ้าออกโดยชอบก็ยกเลิกไปโดยอัตโนมัติครับ
ค่ะ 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 แล้วก็มีถามมาว่าเวลาเข้าไปขับรถเนี่ย คือบอกเขาก็ขับเหมือนกันทุกที่อะค่ะอาจารย์ แต่ว่าโดนใบสั่งแต่เฉพาะในเขตจังหวัดปทุมธานี แต่ว่าที่อื่นไม่โดน เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะอาจารย์
ก็แสดงว่าตำรวจปทุมธานีขยันเนี่ย
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
ผมว่าเคยโดนที่ปทุมธานีผมยังไม่รู้เลยข้อหาอะไร
ค่ะ
ผมจอดรถจะติดไฟแดงแล้วมันก็ทับเส้นอยู่นิดนึงแต่ไม่ได้ล้ำทับเส้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
และพอออกไปผมก็พยายามดูใบสั่งข้อหาอะไรเนี่ย
ข้อหาอะไร
ไม่ได้บอกข้อหามีแต่รูปพยานหลักฐานว่าผมวิ่งทับเส้นทึบ
ก็ อ๋อ
แต่
ค่ะ
แดงแล้วออกไปเออผมก็เลยยังไม่จ่ายเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณบินตรานะคะ คือกรรมการหมู่บ้านเขาเนี่ยทำในสิ่งที่เขาไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันถูกต้องไหม ก็คือ
ครับ
ทางสาธารณะหน้าหมู่บ้าน แต่มันนอกหมู่บ้านแล้วนะคะอาจารย์ อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
กรรมการหมู่บ้านเอากระยางไปกั้น แล้วก็ทาสีเป็นแบบว่าห้ามจอดนะคะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะการดำเนินการแบบนี้ คือมันอยู่นอกหมู่บ้านแล้วกรรมการหมู่บ้านทำเนี่ยได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเป็นเจ้าพนักงานจราจรนะครับจะเป็นเทศบาลหรือจะเป็นเอ่ออบตอบจอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงครับแต่ว่าเราไปทาเองไม่ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็คุณวีรวัฒน์เจออุบัติเหตุนะคะ ตรงทางคนข้ามทางม้าลาย ซึ่งมีไฟกดนะคะ คือเขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เขาเห็นไฟขึ้นข้างหน้าแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยจอดเพื่อให้คนข้าม ปรากฏว่ารถที่ตามหลังค่ะอาจารย์เบรกไม่ทัน แล้วก็ชนท้ายรถเขา แล้วรถเขาเนี่ยก็คือแบบว่าก็แบบเด้ง
ครับ
แล้วไปชนคนข้ามถนน แต่ว่าโอเคได้รับบาดเจ็บไม่มาก เพียงแต่ว่าเขาอยากจะทราบว่ากรณีแบบนี้ใครต้องรับผิดชอบอะคะอาจารย์
คนที่ชนท้ายเรานะครับ
นะ
คันหลังสุดต้องรับผิดชอบถ้าเราจอดแล้วนะคันหลังสุดต้องรับผิดชอบครับทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่ท้ายรถเรานะคนที่โดน
อ๋อ
ต้องรับคนต้องรับผิดชอบไปด้วยครับ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ลักษณะว่าจะรับผิดชอบกันเป็นทอดๆ ไม่ใช่ แต่คนท้ายสุดเลยนั่นแหละใช่ไหม ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณกนกวรรณ ลูกชายกับเพื่อนเนี่ยร่วมกันขายของออนไลน์ นะเวลาใครซื้อให้โอนเข้าบัญชีลูกชาย
ครับ
ปรากฏว่า ล่าสุดเนี่ยเพื่อนปิดเพจหนี แล้วลูกชายก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
อืม
นะทีนี้เขาบอกว่าถ้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพักแล้วเราจะคืนเงินให้กับคู่กรณีทั้งหมดเนี่ยนะคะ เรื่องแบบนี้มันยอมความกันได้ไหมคะอาจารย์
มันคือคือปกตินะถ้าเราถ้าเราไม่มีส่วนร่วมกับผู้ขายเนาะ
ค่ะ
ก็ยอมได้ครับคือจ่ายกันไปตำรวจก็ไม่เอาเรื่องนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสมคบคิดกันเนี่ยเราอาจจะโดนแต่ทีนี้ถ้ามันไม่มากและคืนจบตำรวจก็ไม่ดำเนินคดีหรอกครับ
อืมค่ะ ส่วนท่านสุดท้ายคุณอรไทย อันนี้เป็นปัญหาลูกสาวนะคะ ลูกสาวโดนคดีฉ้อโกง
ครับ
ตำรวจมีหมายเรียกมาแล้วสองครั้ง แต่ว่าลูกสาวไม่ไป
ครับ
ไม่รายงานตัวนะคะ นะ คือคุณอรไทยบอกว่าเราเป็นแม่เนี่ย เราได้โอนเงินคืนให้คู่กรณีของลูกไปแล้วนะคะ แบบนี้ไม่ไปตามหมายเรียกของตำรวจจะมีความผิดอะไรไหมคะอาจารย์
ไม่ไปได้แต่ผู้เสียหายต้องไปถอนแจ้งความครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเงินที่โอนไปให้เขาแล้วต้องคุยกับเขาให้เขาช่วยไปถอนใช่ไหมคะ
อันไม่ถอนความจริงทีหลังอย่าไปโอนเนี่ย
ค่ะ
ลูกไม่ไปคุณแม่ไปแทน
อืม
จากันต่อหน้าตำรวจแล้วจ่ายตรงนั้นจบครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ไป หายงี่เง่าอีกผู้เสียหายบอกมันแม่จ่ายมาแล้วเดี๋ยวต้องเรียกเพิ่มไม่ยอมถอน
ค่ะ อ๋อ
เราก็จะเดือด
อ๋อ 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 เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือไปจ่ายต่อหน้าตำรวจแล้วจบคดีตรงนั้นเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันไว้ใจไม่ได้นะ
ค่ะ
ไปหลอกเขาเดี๋ยวเขากลับมาหลอกเราอีกอ่ะ
ก็
<laughs> โอเค
นะคะ วันนี้เติมมา เจ็ด คำถามรวมกับสัปดาห์ที่แล้วก็เป็น
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุย
ค่ะ
ดีครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด